รุ่นพี่
รุ่นพี่อิการาชิ โล่งอกไปที
ที่นี่คือเกาะงั้นเหรอ คุณเซรินุมะหายไปไหนแล้ว
เออไม่เจอเลยครับ
รุ่นพี่มุสมิก็ด้วย
บ้าจริง เวนเอ้ยเปิดไม่ได้เลย ฮะฮะ
รุ่นพี่นานาชิมะ
นานะ นี่นานะ เฮ้ยนานะ
เขาไม่หายใจครับ
ขืนเป็นแบบนี้แล้วก็
หื
ทางเดียวคือปากต่อปากค่ะ
พยายามเข้านะครับรุ่นพี่อิการาชิ
เฮ้
คุณเซนคุมะ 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 ไม่หายใจ
พยายามเข้า
ดีมากดีมาก เอาอีกเอาอีก ถึงจะแค่นิดหน่อยก็เถอะนะ
นี่นิชินะแล้วเธอจะถ่ายรูปทำเพื่ออะไรเนี่ยแล้วสมาร์ทโฟนก็ดันใช้ได้เฉยอ่ะ
ดำค่ะความทรงจำมันกันน้ำได้นะคะ
อี อี นี่นะนะ
ที่นี่ที่ไหน
โล่งอกไปทีไม่เป็นอะไรนะ
จำได้ไหมครับว่าเราจมน้ำแล้วหมดสติไปอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ ถูกช่วยชีวิตไว้
ก่อนที่จะพูดอย่างนั้นก็โทรหาตำรวจก่อนสิไฟ
ใช้การไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย
คุณเซนคุมะ คุณเซนคุมะตื่นสิ ไม่มีทางเลือกแล้ว ต้องผายปอด
<laughs>